เออ
เร็ว
มันก็ต่างจิตต่างใจเนาะทุกคนบอกว่านกป้อนจากลูกนกจะเชื่องก็จริงไม่เถียงนะคะแต่บางตัวก็ไม่เชื่องทุกคนเพราะว่า
เร็ว มันไม่มันไม่แน่เสมอไปหรอกครับบางตัวก็เปียว
ใช่ บางตัวก็เปียวบางตัวก็เชื่องนะคะ
เป็นที่นิสัยเขาพอนกแต่ตัวนิสัยไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ต้องรอดูกันต่อไปอย่างป้อนมาสิบตัวมันก็ไม่ได้เชื่องทุกตัวนะคะทุกคน
เร็วนี่
มีนกเล่นคนไหมมีจ้า นะคะ
จะเอาใครจดได้ล่ะ
มีนกเชื่องไหมมีจ้า อันนี้คือข้ามรุ่นเลยนะ ฝั่งนี้คือเจ้าโอเคนะคะ นิ้วเครือนะคะทุกคน อีกตัวหนึ่งคือเจ้าดื้อใช่ไหม
ใช่
นะหนูก็จำนกได
นี่
้
โอเคนะครับดูดูเล็บเขาเห็นไหม เล็บเขานะครับ
มองไม่เห็นหรอกมันไกลพ่อมึง
เล็บ เล็บ เล็บเครือ
แป๊บ
เร็ว เร็ว นี่
นี่
เล็บติดเล็บติดเชือกเล็บติดเชือกนี่เล็บเขายาวมากครับ
บังหมดแล้วพี่วันบังมิดเลย
อ่ะเร็วเชื่องทั้งคู่แต่ตัวนี้ตัวเมียนะครับเจ้าดื้อ จะดูที่ว่าเจ้าดื้อจะ
โอ้มอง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 บนฟ้า
เจ้าดื้อจะขันไหม
โอเคกับเจ้าดื้อนะคะเจ้าดื้อคือลูกเจ้าโอ่งนะคะโอเคคือลูกของใครล่ะ
ลูกของหลิวเฟือง
ลูกของนิวเฟือง
เจ้าหลิวกิ้วกิ้วนั่นแหละ
เจ้าหลิวกิ้วกิ้วโอเคสีเข้มมากนะคะทุกคนเพราะว่าโอเคเป็นนกอายุเยอะแล้วนะคะ
เอ่อโอเคโอเคมี อธิบายก่อนก่อนที่เขาจะขัน
อืม
โอเคมี อะไรในตัวหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่องไม่ใช่ไม่ว่าเป็นบัวแต้ม
อืม อืม
นี่ดูบัวแต้มเยอะมาก
อืม
บัวแต้มเล็บเครือนะครับ บัวแต้มแล้วก็เล็บเครือนะครับ นี่ครับความความสามารถในตัวเขาพิเศษนะครับคือบัวแต้มกับเล็บเครือ
ตายได้
นะครับบัวแต้มกับเล็บเครือ
เล็บเครือแล้วก็เชื่องสีเข้มมากนะคะทุกคนเป็นนกที่สีเข้มมากนกอายุประมาณสี่ปีแล้วเนาะตั้งแต่เราเริ่มเปิดช่องอ่ะสี่เออ
ใช่ครับประมาณสี่ปีเจ้าดื้อเจ้าดื้อก็เป็นนกเชื่องเหมือนกัน
สี่ปีได้ เจ้าดื้อเป็นนกที่เชื่องนะคะเป็นลูกของเจ้าโอ่ง เอ่อ
เร็ว
มันก็ต่างจิตต่างใจเนาะทุกคนบอกว่านกป้อนจากลูกนกจะเชื่องก็จริงไม่เถียงนะคะแต่บางตัวก็ไม่เชื่องทุกคนเพราะว่า
เร็ว มันไม่มันไม่แน่เสมอไปหรอกครับบางตัวก็เปียว
ใช่ บางตัวก็เปียวบางตัวก็เชื่องนะคะ
เป็นที่นิสัยเขาพอนกแต่ตัวนิสัยไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ต้องรอดูกันต่อไปอย่างป้อนมาสิบตัวมันก็ไม่ได้เชื่องทุกตัวนะคะทุกคน
เร็วเนี่ยจะออกมาหาจะออกมาหาดูดื้อดื้อ
อืมอืมแต่สองตัวนี้เชื่องเชื่องมากนะคะแล้วก็ติดคน
ดื้อชอบออกมาอยู่นอก
ใครที่สนใจนกเชื่องเล่นคนได้ก็ประมาณนี้นะคะเพราะมันมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ถามว่ามีนกเล่นคนไหมมีจ้า นะคะ
จะเอาใครจดได้ล่ะ
มีนกเชื่องไหมมีจ้า
เอาใครจดได้ มันจะขู่ไหมไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะขู่ไหมนะ
ไม่รู้ ถามว่าหนูเล่นด้วยได้ไหม ไม่รู้อ่ะ โอเค ขู่เลยทุกคน โอเค นี่มองกล้อง ใครเนี่ย ใครอยู่ในกล้อง หนูนั่นแหละ หัวเขามีเส้นสอด้วยนะคะทุกคนบนหัว แขวนทิ้งไว้ก่อนได้อยู่
กระเหว่า
ลายลายเขาสวยมากนะ
กระเหว่าเขา เขาไม่เคยเห็นนกกระเหว่าครับ
ความเชื่องอ่ะโอเคมีให้ดูแบบขนาดนี้เลยแหละ
เห็นอะไรไหม นี่เห็นอะไรไหมเห็นบัวแต้มไหมครับบัวแต้มเยอะมากนะครับ
นิ้วเครือ
นิ้วเครือ
โอเคหันมาทางนี้สิลูก
อ่ะหันละลงก่อนลงก่อนปุ๊บอ่าโอเคนี่นี่
นิ้วยาวมาก
นิ้วยาวนะครับเคยตัดแล้วนะครับเคยตัดแล้วเดี๋ยวบางคนบอกทำไมไม่ตัดตัดแล้วครับเคยมี
อย่ามาจับ
เอฟ ซี บอกว่าตัดครับเขาเขาเกาะคอนยากเราก็เลยตัดตัดแล้วตอนนี้เขาก็ขึ้นใหม่อีกครับนะครับเอออ่านิ้วก้อยเขาเพิ่งหักไปนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเขาก็ถอดเล็บของเขาเองนะครับนี่นิ้วเครือนะครับใครชอบสายมงคลเนาะนะครับบัวแต้มนิ้วเครือ
เขาร้องเก่งด้วยนะทุกคน
ใช่ครับแต่อันนี้คือไม่ได้ออกมา
โอเคไม่ค่อยได้ออกมาหรอกจริง
โอเคมีข้อเสียนิดเดียว
ทำไมอ่ะ
ตัวเล็กตามมิดเลยเนี่ย
อ๋อ <laughs> โอเค
โอเคเขาเป็นนกตัวเล็กนะครับเพราะว่าพ่อเขาตัวเล็กมากนะครับส่วนเจ้าดื้อเป็นนกตัวใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าพ่อเขาตัวใหญ่
เจ้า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 
ไอ้ที่หางฟูๆนี่คือเขาบิน
เจ้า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 
อยากออกมาข้างนอกนะครับเขาชอบออกมาเล่นข้างนอก
อืม
นะครับเขาชอบออกมาเล่นข้างนอกเราไม่ค่อยมีเวลานะครับเขาก็จะเชื่องอย่างนี้แหละโอเคเสียงใหญ่นะครับเป็นริ้วเฟือง
อืม อืม
นะครับส่วนเอ้ยเจ้าดื้อเจ้าดื้อเชื่องเป็นริ้วเฟือง
อ๋อ อืม
ส่วนโอเคพ่อเป็นริ้วเฟืองนะครับแต่เขาเป็นหนึ่งกุก
ทำไมจะออกมาหรอ
จะออกครับจะออกมาก็ต้องแกะต้องอะไรอีกอู้
กลับไปเล่นที่เดิมไป กลับไปอยู่ที่เดิมเผื่อจะร้องบ้างโอเคอ่ะพี่อ้วน
เนี่ยเขาเขาเขาจะ
เอาโอเคกลับเข้าบ้านเผื่อจะร้อง
เขาจะเขาเรียกอะไรนะเขาจะบินบินเล่นพอบินเล่นแล้วหางเขาเวลาลงอ่ะหางเขาก็จะเฝือกับที่กรงข้างล่าง
ท่านใดที่สนใจนกเชื่อง คูคน เล่นคนนะคะ
เออขออภัยขออภัยกรงไม่สะอาดนิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้ทำงานในไร่ทุกวันเลยนะครับตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยครับ
อืม ก็ดูสภาพเสื้อผ้าพี่อ้วน
ก็เลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายถ่ายกรงเลยนะครับก็จะเลอะๆหน่อยครับกรงแต่ละกรงมันก็จะเลอะประมาณนี้ครับเนี่ยก็จะให้เห็นนะเลอะประมาณนี้นะครับกรงนะครับเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์เราดักคอไว้ก่อน
อืม อืม อ๋อดักคอโอเค
ใช่
โอเค เดี๋ยวเอาโอเคไปแขวนไว้ที่เดิมนะคะ แล้วก็ดูปฏิกิริยาเขาในเวลาที่เขาอยู่ในถิ่นเขาแล้วเนาะ
เร็ว
โอเค
อย่างไอเรามีคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอที่เล่นคืนนั้นนะ
โอ้ นานมาก
อ่าโอเคเดี๋ยว
เอาใหม่เดี๋ยว
เล่น
เดี๋ยวเดินกลับเข้าไปหาเขาทีหลัง
เร็ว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  ตีเลย ตีดู ตี ตีดู อืมตีดู อืมดู จิกจิกดูดูตีดู อือหือ อือ อือหือ อือหือดู ดู ดู ดู
โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ เจ้าโอเคค่ะ